เต้นใหญ่เลย
พี่กันอย่าพูดเลยกัน เออถึงเงินนอนห่มผ้าเหรอ โอ้ มันหนาวเปล่าเนี่ย พี่ภู มากอดหน่อยเอว กอดกับพี่ภูเอวพี่ภูเอาตาวางเอามือวางบนตัวมันอะ พี่ภูนอนเอามือวางบนตัวเขาน่ะลูก ไม่เอียงข้างมากอดได้ก็ไม่นี่หรอก กอดได้อะนอนกอดเออพี่ภูกอดน้องอ่ะ อืม อ่าพี่ภูกอดน้องน้องนอนห่มผ้า
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
อันนี้จุงเงินนอนนะอ๋อจุงเงินยังไม่ตายจีนี่นะยังอยู่ ถุงเงินยังหายใจอยู่นะครับทุกคนดูความน่ารักของน้องถุงเงินสิครับ น้องถุงเงินนอนกอดกับพี่ภูห่มผ้าด้วยนะ
ติดตามด้วย
ถุงเงินห่มผ้าด้วยนะดูจิ ถุงเงินเก่งจังเลยนอนเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วเหรอลูกอืม